HacLiT。
เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะครับสำหรับทุกคนด้วยนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกม Buckshot Roulette นั่นเองนะครับก็โอ้โหเปิดปีมาด้วยเกมที่สุดแสนจะอันตรายนั่นเองนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว การผลัดกัน สุ่มเหมือนแบบเป็น dealer อะไรพวกนี้ที่แบบจะเหมือน Russian Roulette นะครับที่ใครเคย เห็นนะก็จะเป็นการใช้ลูกโม่เนาะยิงแล้วยิงว่านัดไหนมีกระสุนนัดไหนไม่มีกระสุนอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่มันจะเป็นการใช้ลูกซองนั่นเองเนาะก็จะตามชื่อเลย Buckshot นะครับผมเกมนี้ไปเจอมาในเว็บET Show อะไรไม่รู้ <laughs> ไอเว็บนั้นแหละก็เว็บที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนั่นเองนะครับราคาก็ประมาณดอลลาร์หนึ่งประมาณ 30-40 กว่าบาทอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วกัน Let's go โอเค เอาเฟรส หวัดกลัว อ๋อใช้เมาส์ในการกดโอเค โอ้โหที่ประตูเลย โอ้แล้วเหมือนข้างล่างจะเป็นอะไรด้วยนะ อ๋อแล้วก็ต้องกดตรงนี้ โอ้แล้วลุงแกสูบบุหรี่ ลุงบอกไม่รู้ใครไม่รู้ เฮ้ยถึงเลยเหรอ เซ็นสัญญาก่อน เซ็นสัญญา General Release of Liability นะครับก็ อะไรอะ สัญญาที่จะไม่เอาเรื่องกันถ้าแบบเกิด การฆ่ากันอะไรประมาณ โอเค HacLiT ไปเลย นี่เรียบร้อย6ตัวพอดีด้วยนะโอ้โห เล่นยังไง รู้แค่ว่าใช้เมาส์ อ๋อเมื่อกี้มี1อันที่มีลูกครับกับ2อันที่ไม่มีน่าจะสีดำ โอเคฉันจะใส่ลูกกระสุนไปและก็จะไม่มีใครรู้ โอเค แล้วเราต้องเลือกใช่ไหมว่าเราจะยิง หรือ dealer หรือคุณ อ๋อเราจะยิงตัวเองก่อนหรือว่าจะยิงฝั่งนู้นก่อน ลูกดำเมื่อกี้ลูกดำ2ใช่ไหมลูกแดง1ผมว่า ผมก่อนแล้วกันคงจะไม่ดวงซวยโดนนัดแรก แล้วมึงดวงซวยโดนนัดแรกเพื่อ มันมีนัดเดียวโอกาส 25% โอ้โห รออะไรเรา ไม่มีลูกก็ เอายิงให้หมดเลย เอา ยิงด้วย มันไม่มีลูกแล้วโอ้โห อะไรอ่ะคือ โอเคกูเห็นแวว ของปีนี้ละ โอ้อันนี้3นะ3ลูก นะครับ โอเคจะใส่แล้วนะ ใส่เลยใส่ไปเลย โอ้โหใครมันจะสวยขนาดนั้นวะ โอเคเราต้องคิดก่อน ดูจากที่เมื่อกี้มันใส่นะ แล้วก็ ดูจากที่ผมคิดว่าเมื่อกี้เราโดนมาแล้วนะครับผมว่านัดแรกเนี่ยแหละแม่งอยู่ในรังเพลิงยิงปึ้ง <laughs> ไม่อยา มีอะไรอีกอะ ไปต่อสิ อย่า เฮ้ยยิงตัวเองด้วย โอเค ไปแล้วนัดหนึ่ง โอ้ โอ้ my god อีกนัด กูอีกนัด ไม่เชื่อ โอ้ my god แม่งน่ากลัวจัดโอ้ ตาแรกโดนนัดแรกอ่ะโอ้โห คือ75กับ25ผมโดน25โอ้จะบ้า ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดิถ้ามันมี ไอ้น่ะ3ลูกอ่ะลองคิดเป็น100อ่ะ โอ้โห อ๋ออันนี้จะมีของอะครับ ไอเทมใช้ก่อนทุกครั้งก่อนที่ reload โอเค วางไว้ขวา เฮ้ยที่ล็อก คืออะไรอ่ะ โอเค โอเคใส่ไปแล้ว2ลูก นะครับ อันนี้สามารถดูได้ว่ามีอ๋อดูได้เลยเหรอว่ามีลูกอะไรอยู่แล้วก็ handcuff dealer skip next turn เฮ้ย ผมว่าไอเนี่ยใช้น่าจะใช้ดีไอเนี้ย เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันมีแค่2ลูก ถ้าเราใช้อันนี้ มึงใช้นะ แล้วกูยิงเลย โอ้ไม่โดน โอ้ยโดนล็อกอีกโอ้ย งั้นมึงก็โดน มันบอก skip next turn ก็แปลว่าทั้ง turn นี้แล้วก็ turn หน้าด้วย โอเคแม่งปลดแล้ว หายแล้วกู มี มีดครับ มีด แล้วก็ ก๊อตเดี๋ยวสัญญาใครอ่ะ มึงเอาสัญญาใครมาให้กูดูเนี่ย พระเจ้าก็เล่นแต่พระเจ้าเหมือนจะตายห่าไปแล้ว โอเค โอ้ย อันนี้คือ shotgun deal 2 damage ยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีกี่ลูกละ2-2ป่ะ 2-2ป่ะ เอ้ยยิงตัวเองก่อน อย่าตาย โอ้ อีกนัดหนึ่งยิงมึงนี่แหละชิบหายมึงโดน โอ้โหแม่เอ้ย แปลว่า เฮ้ย มึงกินก่อนด้วยโอ้ อ๋อเบียร์มันกินเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงกินเบียร์แล้วเดี๋ยว2 damage โอ้โหเต็มหน้ากู โอ้ my god เวนเอ้ย กระสุนหมดแล้วไหมเนี่ย ปุ๊บงอกใหม่ด้วย โอเค เวนอันนี้อะไรอ่ะ บุหรี่เหรอ โอ้โหแว่นขยายมึงมาเยอะจังอะ โอเค ใส่ ปัญหาละกู อ่ะขอใช้แว่นเลยแล้วกัน ดูดิ เราใช้ได้ต่อปะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้ได้เหรอ ฮือเรียบร้อย แล้วจังหวะนั้นเองกูก็ยิงมึงไงล่ะเพราะมันสีแดง ขอร้องเลยขอร้องเลย เราใช้คอมโบกันอย่างนี้นี่ โอ้มันใช้ซ้ำได้ใช่ไหม ชิบหายละ อุ้ยลูกแดงแปลว่ามีโอกาส50-50มันเหลือ โอ้โห โชคดีโชคดีจัดโอ้ยโชคดีมาก โอ้ย มันเมื่อกี้มันเหลือลูกดำกับลูกแดงครับแล้วเราโดน2 turn คือถ้ามันยิงเรา2 ครั้งอ่ะมันก็มีโอกาสนะแต่มันมั่นไงไอ้นี่ โอ้โหไอ้นี่เราก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะ โอเค อ๋อถ้าตายแล้วตายเลย นายกับฉัน พวกเรามาดูกันซิว่าใครจะอยู่ใครจะตายโอ้โห ขมด้วย เอ็งขมด้วย บอกเลยว่าปีนี้ปีของพี่น้อง มา เดี๋ยวนะมันคืออะไรอ่ะ มันคือเครื่องอะไรวะเมื่อกี้ เอา 4 item ครับ handcuff knife แล้วก็อะไรอ่ะโอ้โห knife เยอะจังอ่ะ กล้องส่อง ส่องกล้องก่อนเลย โอ้ เราส่องก่อนไหม โอเคลูกดำ เราก็โชว์ยิงตัวเองไปก่อนเลย โอเค ผมว่าลูกแดงใช้เลยแล้วกัน ลูกแดง ไป50 50โอ้โหกูตาย กูตายกูตายตัวเอง โอ้กูตายตัวเองโอ้ยแล้วกัดฟันเฮือ โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยแม่งเลยเจ็บที่หาย โอ้พระเจ้าแม่งยังสู้แม่งยังไม่ได้เลย โอ้ แฮนครับ มีอะไรอีกโอ้มึงให้มีดกูไปเยอะมาก ซิกเรตทำอะไรได้นะ4 กับ 4 กับ 4ป่ะวะ มีช่องวะเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8โอเค4 กับ 4 50 50ทั้งคู่ ดูดบุหรี่หน่อย โอเค ยิงมึงก่อนละกัน โอ้โห โอ้ my god แล้วมันมีเบียร์อย่างเยอะเบียร์มันทำอะไรได้วะ นัดนี้แหละมาละ มึงต้องใส่สลับกันมั่งแน่นอนมึงใส่สลับกันแน่ มึงโดน2นัดโอ้โห2โอ้สุดยอดครับ โอเค เอาแล้ว มึงแดกเข้าไป อุ้ยลูกแดงด้วย หายไป2แล้วนะลูกแดง Very interesting อย่ามึงอัด โอ้โหมันหุ่นดุลีนิดนึง ลูกแดงหาย2นะแปลว่าเหลืออีก2ลูกดำก็ ไป1ยา โอ้โหเต็มหน้า แม่งเอ้ยดีนะเดียว ลูกแดงหาย2แล้วหาย3แล้วตอนเนี้ยโอ้ลูกดำด้วย โอ้โหเหลือลูกแดง โอ้หมดแล้ว เหลือลูกอะไรอะ ลูกดำ โอเค หมดแล้วครับ โอ้8 นัดมึงเอาคุ้มเลยนะ แล้วมันกินโชว์เลยอะเบียร์ มีอะไรอีก cigarette โอ้โหมีดอย่างเยอะ มีดอย่างเยอะ โอเคลูกแดง3ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ล็อกมันก่อนเลย combo ไป combo แล้วยิงอย่างเดียวครับ1 ใน 3มึงต้องโดนสักนัดอะ1 ใน 3โอเคมันโดน2 turn ใช่ไหม มันบอก skip turn turn 1โอเค ยิงมัน1 ใน 3 1 ใน 3ไอ้เหี้ย โอ้โห3 นัด3 นัดกูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆโอ้โหมึงล็อกกูด้วยโอ้โหกูตาย กูตายโอ้โหมึงเด็ก3 นัด3 นัด โอ้โหมึงไม่ต้องดูก็ได้ มันออกมา2อะเอวมึงโดน3 นัด3 นัดโอ้โห buckshot โอ้โห โอ้ไปแล้วหนึ่ง โอ้ยกูโดนอีกนัด กูโดนอีกนัด กูโดนอีกนัดแน่นอน รอหาอะไรอยู่ล่ะครับ มันโดนแน่นอน เอามันยิงตัวเองอีกโอ้โห มีอ่อนให้กูก่อนหนึ่ง ทำเพื่อ เอาตานี้ก็ตาเราดิ เอาเราอะไรอะดูดลีเลย มานี่ มานี่ดิ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ปืนมันต้องการปะทะ ไม่ยอมยิงกูเอง โอ้ย ตื่นเต้นว่ะมัน ตื่นเต้น เป็นคนอื่นแม่งตายห่าไปแล้ว Russian roulette อะ handcuff cigarette นะครับแล้วก็โอ้ cigarette เยอะมาก โอ้ my god โอ้โห ผม cigarette ก่อนเลย โอเคแล้วก็ล็อกมัน อย่าให้มันมีโอกาสได้ใช้ครับ แล้วก็ไปมีด มา1 ใน 4อ่ะ1 ใน 4ที่มันจะเป็นลูกอื่น1 ใน 4โอเค ยังโดนอยู่ ตอนนี้ลูกแดงไปแล้วหนึ่ง พร้อมหรือยัง พร้อมอะไรอ่ะ อุ้ยอ๋อแล้วตายเลยเหรอ ผมขอกินโดบตัวเองก่อน โอเค คือทำไมมันอะไรอย่างนั้นนะ โอเคยิงไปครับ ผมว่าต้องออก โอเค คือดำมันแทบจะเป็นศูนย์เลยอะ แล้วเทคเดียวผ่านเหรอเฮ้ยอันนี้ผมเล่นเทคเดียวเนี่ยไม่ได้เล่นก่อนหน้านี้เลย โอ้ my god ได้อะไรอะ โอ้โห รวย รวยแล้ว โอ้แม้แต่พระเจ้าก็ยังแพ้ แต่ฉัน อโยโนะโคจิผู้นี้ <laughs> รวยรวยครับรวยรวยไป ฟินเวอร์กับเงิน Congratulations HacLiT โอ้ 69,120 ดอลลาร์ โอ้โหเรายิงไปทั้งหมด15ครั้งนะครับมี shell อะไรวะ กระสุนที่ถูกเอาออกไป29นัดนะครับแล้วก็มี เตะประตูไป2รอบ <laughs> อันนี้ก็นับเหรอ cigarette smoke ไป4ครั้งนะครับแล้วก็เบียร์นี่ไม่ได้แดกสมินเลยครับ ก็ได้ไปตังค์เท่านี้กันโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับก็ ถือว่า เป็นเกมที่ใช้ดวงแล้วก็ใช้สมองด้วยนะครับใช้สมองในการที่จะจำแล้วก็ ตระหนักได้ว่าเราจะใช้อะไรมั่งนะครับ มันโชคดีตรงที่ว่าเราได้ล็อกมาเยอะแล้วก็ พอเราได้ล็อกเนี่ยเรา combo กับการใช้มีดได้ด้วยนั่นเองนะครับมันก็ใช้ของได้เยอะมากเลยนะแบบว่ากด คือมีทุกอย่างก็สามารถกดได้หมดเลยอ่ะนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ บอกเลยว่าซื้อมา แค่ไม่กี่บาทเนี่ยก็สามารถ เล่นแล้วก็สนุกสนานกันได้นั่นเองนะครับถือว่าเอาไปต่อยอดแล้วก็ไปเล่นท้าทายอีกอะไรก็ได้แบบว่าจะ no อะไรแบบ no damage อย่างเงี้ยใครจะไปเล่น no damage อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับแต่มันก็ต้องใช้ดวงสุ่มด้วยนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย